อยากให้ชีวิตใหม่ smooth เลยเลือกเลิกคลาสุดปัง
วันนี้วันดีนะแม่ รุ่งเรืองไร้โรคภัย
บุกเลยจ้ะ
ยังไม่พอค่ะ ถ้าอยากให้ชีวิต smooth ได้สุด เลือกซัมซุงประกันชีวิต ดูแลครอบครัวคุณด้วยนะคะซัมซุงประกันชีวิต ประกันอันดับหนึ่งจากเกาหลี ทางเลือกที่ smart ให้ชีวิตคุณ smooth
อยากให้ชีวิตทุกวัน smooth เลยเลือก สีเสื้อมงคล สีเขียวผู้ใหญ่เมตตา สีฟ้าเจรจาลุล่วง สีม่วงการงานราบรื่น
สีพอไหมเนี่ย
ยังไม่พอค่ะ ถ้าอยากให้ชีวิต smooth ได้สุด เลือกซัมซุงประกันชีวิต ดูแลครอบครัวคุณด้วยนะคะซัมซุงประกันชีวิต ประกันอันดับหนึ่งจากเกาหลี ทางเลือกที่ smart ให้ชีวิตคุณ smooth
อยากดูแลกันให้ smooth เลยเลือกเลขมงคลให้บ้านคุณ
แคล้วคลาดปลอดภัย อยู่เย็นเป็นสุข
ยังไม่พอค่ะ ถ้าอยากให้ชีวิต smooth ได้สุด เลือกซัมซุงประกันชีวิต ดูแลครอบครัวคุณด้วยนะคะซัมซุงประกันชีวิต ประกันอันดับหนึ่งจากเกาหลี ทางเลือกที่ smart ให้ชีวิตคุณ smooth